ใครกำลังมองหาร้านเติมเกม Tarisland นะครับ แนะนำร้านนี้นะครับ Easy Card ถูกสะดวกปลอดภัยนะครับ ราคาถูกใช้เพียงแค่ ยู ไอ ดี และเซิร์ฟเวอร์ในการเติมเท่านั้น ปลอดภัย ร้อยเปอร์เซ็นต์ ใครสนใจก็ add ไลน์ตรงนี้ได้เลยนะครับ ตรง คิว อาร์ Code สแกนได้เลยครับผม สวัสดีครับพี่น้องสมุนในสนามผมโอ้ยหนึ่งหนึ่งกดผิด มาแล้วมาแล้วโอเคมาครับ วันนี้นะครับเราจะมาลง raid ไอ้หลามกันนะครับกับ Epic Mode นะครับ ก็คือ raid เนี่ยผมจะบอกว่ามันจะมีความยากระดับ Epic กันมาแล้วนะครับ วันนี้ก็คือจะเริ่มด้วยไอ้หลามเลย จริงๆวันนี้เป็น day สองนะครับเมื่อวาน day หนึ่งผมลองแล้ว พอนะครับเลิกทรมานจิตทรมานใจไม่เล่น นะครับ วันนี้ก็จะเป็น day สองแล้วที่จะเป็น raid ไอ้หลาม Epic นะครับพรุ่งนี้มะรืนนี้ก็จะเป็นตัวต้นไม้ก็จะไล่ไปนะครับ เพราะว่าจริงๆอ่ะคอนเทนต์อ่ะซีซั่นแรกจะบอกว่าเกมนี้มีซีซั่นเนาะใครที่อาจจะรู้อยู่แล้วหรือว่าได้ยินมาบ้างนะครับ มีซีซั่น อ่ะวิธีเล่นเนี่ยทุกคนมาดูนะครับ มันจะมีระเบิดน้ำมาสามลูกที่เหลือก็จะค่อนข้างเหมือนเดิม ต้องทำ damage ให้ไวเพราะว่าบอสจะ berserk ภายใน ห้า นาที นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาม็อบมาเนี่ยผมจะบอกเลยว่าให้แทงลากม็อบเข้าตีนบอสแบบนี้นะครับ ลากม็อบเข้าแทงเขาเอ้ยลากอะไรวะ <laughs> เฮ้ยพูดไม่รู้เรื่องละ <laughs> แป๊บนึงลากม็อบเข้าตีนบอสแบบนี้ เพราะว่า DPS จะต้อง burst ไปด้วยแล้วก็ทำ damage ใส่บอสไปด้วยนะครับ ไม่ใช่ไปยืนตีบอสธรรมดาธรรมดาเนี่ยมันเปลือง เวลานะ เดี๋ยวจะฆ่าบอสกันไม่ทันเพราะบอสมันมีเวลา berserk ห้านาทีนะครับ เพราะฉะนั้นแท้งได้โปรดรู้งานด้วยนะ ส่วน DPS เนี่ยก็ต้องรู้งานเช่นกันนะครับ ต้อง burst ให้ไวเหมือนกันนะ ไอตัว heal มานี่ก็ต้อง burst ให้ไวอย่างที่เห็นเลย burst ไป อ่ะแล้วก็ spam damage ไปครับ spam spam เข้าไปครับ อ่าแล้วผมก็จะ เอ้ยผมไปเปลี่ยนตีบอสแล้ว โอเค อ่าแล้วเดี๋ยวมันจะมีเส้นๆมานะครับ ไอ้เส้นๆเนี่ยไม่ต้องตกกระจายไปนะ คือให้เราเอาใครที่โดนเส้นเนี่ยให้เอามอนเข้าหาบอสนะครับ ลากบอสมาตรงลากมอนมาตรงกลางนั่นแหละ เพื่อที่ว่า มันจะได้โดน damage หมู่แล้วก็แทงก็ได้ช่วยดูดได้นะครับ เนี่ยอย่างผมโดนเส้นเนี่ยผมก็จะลากมาตรงกลาง แล้วก็ระวังโดนตีกันด้วยแค่นี้เลย นะ คือพยายามลากมาแล้วก็ไม่ให้ ไม่ให้โดนเส้น เอ้ยไม่ให้โดนมอนตีแค่นี้แหละนะครับ ผมก็จะทำ damage ใส่บอสไป โอ้ยแล้วผมก็โดนน้ำอีกเจริญพรนะกูเอ้ย อ่า โอเคทำ damage ฆ่ามาเรียบร้อยแล้ว โอเคโอเค เรียบร้อยแล้ว เพื่อนบอกว่าช่วยด้วย <laughs> คือน่าโดนไล่อยู่ อ่าทุกคนเห็นไหมว่าบอสมันจะ berserk ภายในอีกสองนาที เดี๋ยวมาดูกันว่าจะทันไหม รอบนี้มีสิทธิ์ทันครับ แล้วก็มาได้สวยงามละ ยี่สิบแปดเปอร์เซ็นต์ ภายในหนึ่งนาทีผมว่าทัน นะ เออ แล้วก็สาย Bard เรานะครับ รุนแรงมากในการทำ damage บอส เพราะว่าล่าสุดมี buff ด้วยนะครับ buff Bard ทำให้ skill สายม่วง สายที่ผมเล่นเนี่ยแหละ เก่งขึ้นนะครับ รายละเอียดไม่ได้เล่าให้ฟังนะ ยังไม่เวลาเลย นะ เดี๋ยวนึงนะ ผ่านไหมรอบนี้ เอาให้ผ่านก่อน เพราะผมหลายรอบแล้ว โอเคมา ต้องรีบ burst โอเค ได้ละ แล้วก็สแปมไป ตอนนี้ถ้าไม่ตายผมว่าผ่านอุ้ยเหี้ยกดผิด <laughs> โอ้ warp เข้าไปเฉยเลยกูเกือบตายแล้วดีนะไม่ตาย เดินกลับเข้ามาทันกดปุ่มผิดครับทุกคน กดปุ่มผิด เฮ้ยผมว่ารอบนี้สวยครับ ทีเดียวผ่านเลยว่ะ โอ้โห สุดยอด คือตีผมแตกไปรอบนึงแล้วก็หาคนใหม่รอบเดียวจบเลยครับ รู้เรื่อง วันนี้ day สองก็คงไม่ได้ยากมาก ก็ดีละ อ่ะ โอ้โห แล้ว buff แม่งไม่มาเลย ผมไม่ buff แล้ว โอเคครับ ประมาณนี้ very good นะครับ very good ยังไม่ confirm เดี๋ยวค่อยไปเลือก โอเค จี จี วี พี นะครับ ทุกคนประมาณนี้วิธีเล่นจริงไม่ยากเลยนะ แค่ต้อง DPS ถึง DPS ถึงแล้วก็ต้องไอ้นี่ด้วยนะ อ่า แทงไม่พลาด เดี๋ยวผมจะสรุปให้ฟังอีกทีหนึ่ง really problem <laughs> thanks เพราะว่ารอบแรกตีไม่ผ่าน เพราะว่าไม่มี heal heal มันไม่ไหวนะครับ ออก เดี๋ยวผมต้องไปไล่ลง raid อีกอ่ะมาสรุปฟังทีนึงครับสำหรับใครที่จะลง raid ฉลาม epic นะครับ ก็ทำของให้ถึง เก้าร้อยสอง ผมจะบอกว่ามีเทคนิคอยู่ด้วย เมื่อกี้ผมก็ลืมเปลี่ยนว่ะ คือของ ร้อยสอง เนี่ย มันจะต้องได้ สาม ชิ้นที่เป็นของ ร้อยสิบ เนี่ย หนึ่ง สอง สาม ต้องใส่ครบ สาม ชิ้นถึงจะเป็น ร้อยสอง ซึ่ง สาม ชิ้นเนี่ยมันจะมาจาก Arcane Realm ชั้น หก มาแล้วเหมือนกัน Arcane Realm ชั้น หก เนี่ยผมแนะนำเทคนิคให้เลยว่ามันจะมี Shadow Fiend ขึ้นมาเฉยตัวตัวเงาอะพอมันเกิดขึ้นมาให้ทุกคนเอา skill ulti อันนี้นะครับเนี่ยสายตีอ่ะเอา ulti นี้ไปด้วย Sound Wave เนี่ยมันจะเป็น skill ผลัก พอ Shadow Fiend เกิดให้กด skill ผลักเพื่อที่ว่าผลักไอ Shadow Fiend ออกแค่นี้เลยมันก็ตาย หรือถ้ามี Assassin ให้ Assassin ใช้ skill ควันแค่นี้เลยไอพวก Shadow Fiend ตายหมด อย่าไปยืนตีมันนะครับ เพราะว่าตีมันตายยากแล้วก็มันตีตบเดียวเราเดียวตาย เพราะฉะนั้นใช้ skill ผลักหรือไม่ก็ใช้ควันอ่ะหาของมาให้ครบร้อยสองนะครับแบบนี้อ่ะแล้วทีนี้ถึงจะกด Search Match ในการเล่น raid ระดับ Epic ได้ ซึ่งมันอยู่ตรงนี้นะครับเนี่ยซ้ายมือมีระดับ Epic ตรงนี้นะครับ กด Search ได้ เดี๋ยวพรุ่งนี้ปะวะเนี่ยอีกหนึ่งวันเนี่ยต้นไม้ก็มาละ เดี๋ยวก็ต้องมันเครียดกันต่อกับ Epic ต้นไม้นะครับ ระดับ Epic เนี่ยมันจะได้ของใหม่ๆมาคือเนี่ยทุกคนจะเห็นตาเนี่ยนะ Ray Medal มันจะเป็นของพลัง ร้อยสิบ แล้วนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเดี๋ยว end game สุดๆเลยในซีซั่นศูนย์เนี่ยก็คือจะเป็นของพวกนี้มันจะปลดหมด เราต้องหาเซตใหม่หมด เซตที่เป็น ร้อยสิบ คือณตอนนี้ทุกคนก็คงจะมีเซตที่เป็น หนึ่งร้อย กันหมดเนาะเนี่ยแบบผมมีเนี่ยเซตร้อยอ่ะทีนี้พอร้อยสองแล้วเนี่ยวิธีเล่น ถ้าใครเข้าไปใน dungeon แล้วผมแนะนำให้นะครับ แนะนำให้ใส่ร้อยสองเข้าไป dungeon ก่อนแล้วสวิชกลับเนี่ยผมสวิชกลับปุ๊บ เพราะว่าของเซตจะแรงกว่าเมื่อกี้ผมลืมสวิชกลับด้วย ตีเบาไปหน่อย ถ้าสวิชกลับ damage จะแรงขึ้นไปอีก เพราะว่าของเซตแปดเนี่ย damage จะแรงกว่าการใส่ง่อยๆ trick ก็คือใส่ง่อยๆเข้าไปก่อนเพื่อให้เข้าไปดันได้ พอเข้าดันเสร็จแล้วให้เปลี่ยนของกลับเลย มันจะไม่ได้เตะเราออก เราจะได้ของเซตกลับมา เมื่อกี้ผมก็ลืมแต่ดีนะที่ผ่าน เพราะวันนี้เป็น day สองด้วยก็ไม่ยากมากนะครับ ประมาณนี้แล้วกันวิธีเล่นนะ เดี๋ยววันอีกหนึ่งวันเรามาเจอกันต่อกับ raid epic ของต้นไม้นะครับ เออ mechanic ลืมบอกลืม recap ให้ mechanic ของฉลาม epic ก็คือว่าระเบิดน้ำสามลูกหนีออกหนีออกไปนะ แล้วพอระเบิดเสร็จให้หลบออกจากวงน้ำดูดด้วยน้ำงั้นน้ำจะดูดแล้วเราตาย ส่วนสิ่งสำคัญเลยที่จะทำให้ทุกคนแพ้ก็คือ เวลาม็อบเกิด ให้แท้งคนที่คอยดูแลม็อบเนี่ย กับแท้งคนที่ดูแลบอสลากเข้าหากัน ต้องเอาม็อบไปอยู่ใต้ตีนบอสเพื่อที่ว่า DPS จะได้ burst ม็อบกับบอสไปพร้อมกันนะครับ เพราะว่ามันจะเสียเวลาไม่ได้บอสมันจะมีเวลาประมาณห้านาที ถ้าฆ่าไม่ทันจะ berserk แล้วก็ตายยกตี้ เพราะฉะนั้นจุดนี้สำคัญนะครับ เพราะว่าถ้าเกิดเราไม่ลากม็อบไปรวมบอสเนี่ย DPS มันจะไปยืนตีม็อบอยู่อ่ะ มันจะเสียเวลาในการทำ damage บอสแล้วจะทำให้ฆ่าบอสกันไม่ทัน อันนี้เป็นจุดสำคัญ แล้วก็ตัว heal มาก็ฆ่าตัว heal เหมือนเดิม แล้วก็ลากม็อบมารวมกันตบตายเหมือนเดิมนะครับ ส่วนมันมีอีก mechanic หนึ่งก็คือเวลามีเส้นโยงมีมอนตามเนี่ย แค่พยายามเดินหนีแล้วก็เอามอนอะไปไว้ตรงบอสเพื่อให้โดน damage หมู่หรือไม่ก็ให้เพื่อนอะช่วยตีนะครับ แค่นี้เลยที่เหลือก็อยู่ที่ damage กับ tank ละว่าจะเป็นงานไหวแค่ไหน heal ก็รักษาเพื่อนไว้ DPS ต้องถึงนะครับ เพราะฉะนั้นเทคนิคอย่าลืมนะ ใส่ของร้อยสองไปแล้ว แล้วก็ไปสวิชในดันด้วย ทีนี้เนี่ยเวลาลงดันแล้วเวลาคนตายเยอะมันจะเตะออกแล้วพอเขาจะหาคนใหม่อะคุณต้องสวิชกลับไปร้อยสองให้เขาด้วย เพราะไม่ฉะนั้นเนี่ยมันจะ search match ไม่ได้ ถ้าเราของไม่ถึงร้อยสองนะครับ ประมาณนี้เลย โอเค ทุกคนหมดละ ไว้เจอกันต่อใน part หน้านะครับ เดี๋ยวมาลงกันต่อ อย่าลืมไปลงอันนี้กันด้วยนะเนี่ย Trial Ground Destiny PVP หมวดใหม่นะครับ ฝากติดตามกันด้วยนะครับ เอ้ยมี bid ด้วยโอ้โหสี่หมื่นพ่องของอะไรวะเนี่ย bid สี่หมื่นนะครับ ของสุเทพ ผมได้ข่าวว่าของนี้มันต้องใช้เยอะมาก คนรวยซื้อไปก่อนเลยนะ <laughs> สวัสดีครับ ฝากกดไลค์กด subscribe กดแชร์ติดตามกันต่อไปด้วยครับผม สวัสดีครับ